สวัสดีครับ วันนี้พบกับกายอีซูซุนะครับ วันนี้กายจะพามารีวิวรถเจ้าคันนี้ Spacecab สามจุดศูนย์ SDA เดี๋ยวเราไปดูกันคันนี้แต่งอะไรกันไปบ้าง เราไปดูกันไป คันนี้นะครับจะเป็น Spacecab สามจุดศูนย์ SDA สองพันยี่สิบสามเลยนะครับ คันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนี่ ดูดูที่ตัวนี้ คันนี้จะทำการโหลดจัดทรงมาแล้วจากร้านน้ากมลเลย คันนี้จะเป็น Mac เอ็น ไฟ พร้อมกับยาง สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด เป็นซูแม็กนะครับตัวนี้ ซึ่งคันนี้จะโหลดหน้าอยู่ที่ สอง นิ้ว สอง นิ้วจะเหลือ สี่ นิ้วสอดนี่ คันนี้จะเป็นล้อ เอ็น ไฟ เอส อาร์ อาร์ นะครับ ล้อหน้าออฟ เก้าจุดห้า ส่วนล้อหลังจะเป็นออฟ สิบจุดห้า นะครับ นี่ออฟ สิบจุดห้า ก็จะลึกหน่อย ซึ่งคันนี้ข้างหลังจะโหลดหลังอยู่ สาม นิ้ว จะเหลืออยู่ สี่ นิ้วเหมือนกัน นี่ คันนี้โหลดจากร้านน้ากมลเลย คันนี้ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนท่อมาเรียบร้อยแล้ว นี่ ท่อออกท้ายปลายได้ นี่เลย ท่อออกท้ายปลายได้ นี่ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าคันนี้แต่งอะไรกันไปบ้าง เดี๋ยวเราให้ดูทรงนะ เดี๋ยวก็ให้ดูทรงรถ นี่ ประมาณนี้ ไปดูข้างใน คันนี้ข้างในก็จะเป็นตัว SDA มีปุ่มมัลติฟังก์ชันพร้อมจอเรียบร้อย ซึ่งกายจะติดวัดบูทไปให้หนึ่งตัว นี่ตรงนี้ ใช่ เดี๋ยวกายจะให้ฟังเสียงท่อของรถคันนี้นะ นี่วัดบูทตัวนี้กายจะใส่อะแดปเตอร์ ไม่มีการตัดต่อสายไฟ สามารถกลับรูปเดิมได้ นี่ ให้ฟังเสียงท่อของเครื่อง สามพัน เสียงมันจะแน่นหน่อย นี่ ใช่ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูทรงจากข้างหน้ารถ นี่ โอเค ถ้าท่านไหนสนใจการตกแต่งแนวนี้ หรือว่ารุ่นสี่ประตูแนวอื่น สามารถทักมาได้เลยกายจะทิ้งการติดต่อกายไว้ข้างล่าง หรือว่าท้ายคลิป ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้กายหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย